ถามว่าพอถึงครบกำหนดประจำเดือนของดิฉันเนี่ยไม่มาประมาณ 3 วัน ดิฉันก็เลยทานยาบำรุงเลือด 2 ขวดใหญ่ ภายใน 1 ชั่วโมง จะมีอันตรายต่อร่างกายหรือเปล่าคะแต่พอทานแล้วอีก 2 วันประจำเดือนก็มาค่ะ แล้วคนที่ท้องจริง ๆ ยานี้จะช่วยขับเลือดออกได้ไหมคะ
ครับยาบำรุงเลือดที่พูดคงหมายถึงมีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับเพราะว่าจริงๆก็เป็นส่วนดีคือบำรุงเลือดหรือบำรุงให้สดชื่นนะฮะอาจจะมี
ไอยาบำรุงเลือดนี่มันทำอะไรกับร่างกายคุณหมอ
ส่วนมากเป็นพวกวิตามิน
เหรอฮะ
นะฮะหรือจะมีแร่ธาตุเหล็กผสมแล้วก็มีเหมือนกับเป็น สารอาหารบางอย่างที่ทำให้สดชื่น
ครับ
นะซึ่งมีขายทั่วๆไปยังมีขายอยู่ก็แสดงว่าเป็นที่ยอมรับว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าคงไม่ใช่เป็นยาที่อยู่ในบัญชีหลักแห่งชาติทำนองนั้นนะครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้ากินมากเกินไปนะครับปกติมักจะมีคำแนะนำข้างขวดนะฮะว่าต้องกินแค่ไหนถ้ากินมากเกินไปและนี่ภายใน1 ชั่วโมงนะฮะ2 ขวดใหญ่คิดว่าคงจะไม่ใช่ตามที่เขาแนะนำ
ครับ
งั้นถ้าทำอะไรที่ผิดไปจากที่แนะนำก็ถือว่าไม่ถูกต้อง
ครับ
นะแต่ผมไม่ทราบยาอะไรแต่คิดว่าไงก็ไม่เหมาะสมอย่างเช่นรายนี้
ไม่
กินแล้ว 2-3 วันเมนมานะฮะอาจจะมาโดยธรรมชาติก็ได้แต่ยานี้มันไม่ใช่ฮอร์โมนถ้าฮอร์โมนเนี่ยอาจจะปรับให้ประจำเดือนมาได้นะครับแต่ยาที่ว่าคงไม่ใช่ฮอร์โมน
อ๋อ ฉะนั้นไม่เกี่ยว
ครับถ้าไม่ใช่ฮอร์โมนก็คงจะต้องเป็นการมาโดยธรรมชาติของเขานะครับถ้ามีการตั้งครรภ์แล้วนะฮะไม่ว่ากินยาขนาดไหนก็จะไม่มีเลือดออกครับนะครับถ้าลงตั้งครรภ์แล้ว
บังเอิญมาก แล้วนี่ก็เลยคิดเลยไปเลยว่าไอยาบำรุงเลือดจะเป็นยาขับเป็นยาแท้งเป็นยาช่วยทำแท้ง
ไปช่วยขับเลือด
ฮะ
อันนี้ไปเลยใช่ไหมไม่ถูกเลย
ก็บังเอิญมันจังหวะที่ว่าเขาไม่ท้องแล้วก็มีเมนตามธรรมชาติก็เลยคิดว่ายาเป็นตัวช่วยทำให้เมนมาเป็นตัวขับ
ครับ แต่ไม่ใช่เลยนะ
นะฮะไม่ใช่ถ้าลงว่าท้องแล้วไม่ออกครับ